นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมเมสัพพพุทธานังอุป นานังมเหสินังตัณหังกโรมหาวีโรเมธากโรมหายโสสรณังกโรโลกะหิโตทีปังกโรจุตินทโรโกนทัญโยชนะปะโมโคมังคะโลปุริสาสโพสุมโนสุมโนทีโรเรวโตราติวัฒโนโสภิโตคุณสัมปันโนอโนมัตสีชโนตโมปะทุโมโลกปัจโชโตนารโทวรสารถิปาทุโมตโรสัตตสารโรสุเมโทอาปติปุคโลสุชาโตสัพพโลกโคปิยทัสสีนราสโพอาททัสสีการุณิโกธรรมทัสสีตโมนุโทสิทธัตโธอาสโมโลเกติโสจะวัตตังวโรปุตโสจะวรโทพุทโธวิปัสสีจะอโนปโมสิขิสัพพะอิโตสัทธาเวสสะภูสุขทายโกกากุสัมโตสัทธวะโหโกนาคมโนระนันจะโหกัสสโปสิริสัพปันโนโคตโมสักกยปุงคะโวเตสาหังศิรสะปาเทวันทามิปุริสัตตเมวะจะสามนัสาเจวะวันทาเมเตตถาคเตสยเนอาสเนทาเนขมเนจาปิสัพพทา